สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมวิธีการทำอาหารว่างเกาหลีนั่นก็คือ ต๊อกโบกีนะคะ ต๊อกโบกีนี่ก็ทำมาจากข้าวนะคะ เป็นข้าวเกาหลีค่ะ ทำเป็นแท่งๆเล็กๆนะคะ แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆค่ะ ส่วนถุงเล็กๆนี้ทานไม่ได้นะคะ เขาใส่เพื่อป้องกันความชื้นค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาตอกนั้นมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ เราปล่อยให้สะเด็ดน้ำค่ะ และอีกอันหนึ่งที่เราจะใส่ลงไปในต๊อกโบกี้นั้นก็คือไข่ต้มนะคะ ตั้งหม้อให้เดือดแล้วนำไข่มาต้มค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่จะต้องใส่นั่นก็คือออหมกค่ะ ออหมกนี่ก็ทำจากเนื้อปลานะคะ เขาก็จะตัดเป็นชิ้นพอคำค่ะ ใส่อันนี้ลงไปก็จะทำให้ต๊อกโบกี้นั้นอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนออหมกนั้นเราจะซอยเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ หรือใครต้องการรูปแบบไหนก็แล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้อีกอันนึงก็คือต้นหอมนะคะ ต้นหอมนี้เราจะซอยเป็นชิ้นเล็กๆพอประมาณค่ะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกเราก็นำเอาหม้อมาตั้งไฟนะคะ แล้วก็คั่วเนื้อให้สุกก่อนนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปสองแก้วค่ะ เมื่อน้ำเดือดเราก็ใส่ต๊อกโบกีลงไป ผสมเครื่องปรุงนั่นก็คือ พริกป่นน้ำตาลนะคะ แล้วก็ซอสจิ้นคันจางค่ะ ตามด้วยน้ำพริกเกาหลีหนึ่งช้อนค่ะ ถ้ารสชาติจืดเกินไปก็ใส่ซอสลงไปเพิ่มก็ได้ค่ะ ใช้ช้อนคนจนถึงก้นหม้อค่ะ เพราะว่าต๊อกมันจะติดก้นหม้อนะคะ จากนั้นก็ใส่โอหมกลงไปค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ไข่ของเราก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะ เมื่อสุกก็นำออกมาปอกได้เลยค่ะ เมื่อปอกเสร็จแล้วเราก็จะนำไข่ต้มนั้นไปใส่ ลงไปในต๊อกโบกีของเรานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ และถ้าต้องการสีสันให้สีเข้มก็เติมพริกป่นลงไปได้นะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมสุดท้ายก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก็ปิดแก๊สนำออกมารับประทานได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับต๊อกโบกีนี้ก็เป็นอาหารว่างที่ทำง่ายและก็อร่อยด้วยนะคะ ถ้าหากทำขายก็สร้างรายได้ดีด้วยค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจในการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ